สวัสดีค่ะ พบกับช่องYayNoi channel นะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเปิดกล่องพัสดุกล่องใหญ่นะคะ เราลืมไปแล้วว่าสั่งอะไรมา เดี๋ยวมาดูกัน แต่รู้สึกว่าจะมีหลายชิ้นเลยนะคะ แล้วก็ราคาถูกมาก เดี๋ยวจะแนะนำนะคะว่าสั่งมาจากที่ไหน ไปดูกันเลยค่ะ แกะเลย ไม่มีของ มีติดป้ายมาว่าระวังแตกด้วยนะคะ แต่เราซื้อพัสดุอะไรมาก็ช่างเราก็ต้องมา แกะแล้วก็อัดวิดีโอไว้ด้วย โอ้ มีหลายอย่างเลยนะคะ วันนี้ระบุมาว่ามีขาตั้งโทรศัพท์คอลลาเจน เบนเน่ แทนปี่เซียะกางเกงยีนขาสั้นกันแดด โบเอ1แถม1วีร่า AHA แถมโดสฟ้ายาสีฟันถังน้ำลายชินจังสีเขียวกับสีม่วง ยางมัดผมนาฬิกากางเกงในเก็บพุง กระเป๋าใส่เครื่องสำอางโอ้โห เอฟทุกอย่างจริงๆ มีทั้งหมด 12 รายการ ได้ฝั่งนี้ อันนี้เบ สแกนเป็นเพื่อนกับวัวชื่ออะไร BUAE อ่ะ นี่นะคะก็มีอันนี้มาให้ อยากผิวไบรท์ต้องใช้โบเอ อ๋อโบเอโบเอ โบเอ ครีมกันแดดโบเอใช่ไหม ใช่ละครีมกันแดดโบเอ2นาฬิกา จีช็อป ลดราคานะคะ โอ้มีใบรับประกันมีป้ายแท็ก เราแกะดูสิเป็นยังไง ไม่เคยสั่งนะคะเห็นมันน่ารักดี นี่ค่ะ สีชมพูที่เราอยากได้ ที่ชอบสีชมพูที่เราอยากได้ นี่นะคะ โอ้โห ลดราคานะคะ รุ่นนี้เลย G-Shock สีชมพู น่ารักมาก น่ารักจุง <laughs> เดือนใหญ่ นี่ ไปดูซิมีอะไรอีก ยางมัดผมรู้สึกว่าจะ5 บาทเลยในสักอย่างของมิวมิว อันนี้ ถังเล่นสงกรานต์ <laughs> ถังใส่ของนะคะ ลายลิขสิทธิ์ แข็งแรงอยู่นะ มีถุงคาซิโอของนาฬิกามาให้ด้วย มีอะไรอีกแถม อันนี้น่าจะเป็นของแถม โอ้ สีน้ำเงินนะคะ ปี่เซียะสีน้ำเงิน ปี่เซียะสีน้ำเงิน แล้วก็จะมี โอ้เขาผ่านปี่เซียะเยอะ โอ้ สีนี้สวย ปี่เซียะขาวแดง อันนี้คือข้าวแถมนะคะ มี คาถาบูชาปี่เซียะนะ ห้ามลูบปากปี่เซียะจะทำให้เงินทองรั่วไหล เก็บเงินไม่อยู่ ไม่ควรนำปี่เซียะไปให้ผู้อื่นบูชาต่อ ไม่ใส่ปี่เซียะไปงานอวมงคลเช่นงานศพ งานล้างป่าช้า ห้ามใส่อาบน้ำเข้าห้องน้ำหรือวางไว้ที่ต่ำ เสริมความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ลูบท้องจะเสริมความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ มีกินมีใช้ ลูบหัวบรรเทาความทุกข์ทำให้จิตใจผ่อนคลาย ลูบหลังเสริมโชคลาภวาสนาดีสมหวังดังใจ โอเค ลูบท้องหัวหลัง ท้องอยู่ไหน ท้อง ลูบท้องอย่างเงี้ย ลูบหัว ก็ลูบหลัง เดี๋ยวก่อน หัวปี่เซียะอยู่ทางไหนก่อน งง เดี๋ยวค่อยไปดูนะ โบเอ โบเอ อันนี้1 แถม 1คอลลาเจนพัทเจลลี่นะคะ เป็นแบบเจลลี่ เราไม่ชอบทานแบบชง เราก็ซื้อแบบเจลลี่มา โรสฟ้า โรสฟ้าเนี่ย ช่วยให้ขาว อันนี้ยาสีฟัน ยาสีฟันนะคะ 2 หลอด กางเกงยีนไซส์ L กระเป๋าใส่เครื่องสำอางใบเล็ก หนึ่งใบ <laughs> กางเกงในเก็บพุงนี่แหละที่เราอยากจะลองดูว่ามันเป็นยังไง กางเกงในเก็บพุงของกุชชี่บางดีนะ อ๋อตรงก้นจะบางๆอันนี้จะเป็นเก็บพุง ต้องไปลองเดี๋ยวไปซัก ขาตั้งกล้อง ของเรามันพังพอดีนะคะ ขาตั้งกล้องพังพอดีซื้อมาใหม่ โอเค ค่อยมาประกอบ นี่จะเป็น อะไรวะครีมขาวเหรอ smooth ครีม บนหน้า smooth ครีม ต้องดูหน้ากล่อง จะเป็น วีล่า AHA นะคะตัวนี้ จะแถมกับรถฟ้าเขาบอกว่าเร่งขาว นี่อันนี้จะบอกว่าเร่งขาวนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ไม่รู้กี่ชิ้น โอเคได้ครบ จ้ะบ๊ายบาย ก็ไปสั่งได้ที่เพจน้องเบนะคะ น้องเบน่ารักมาก ขายของถูกนะคะราคามิตรภาพโอเคค่ะ นี่นะคะใครสนใจก็แอดไลน์ไปได้ที่น้องเบนะคะ ก็จะขายอัน ครีมโบเอ โอเคค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย